บวก6จงติดบวก6จงติด จงกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มาพบกับไอ้ยาวอีกเช่นเคยวันนี้ผมจะมาสอนวิธีจำเสื้อธาตุนะครับผม แต่ก็มีการลงทุนนิดหน่อยนะครับผม ถามว่าเสื้อธาตุเราจะมาจากไหนเราเอามาจากกิจกรรมคอสฟ้า ก็คือเราจะสะสมเสื้อ Time Keeper รูปไว้เพื่อ เอามาออฟเสื้อธาตุต่างๆแต่ต้องใช้หลายตัวหน่อยครับเพราะว่าเราจะนำไปบวกซึ่งเราจะทำวิธีการจำโดยเราจะนำไปบวกนะครับผม ตามธาตุ ยังไงคือ 1 ธาตุ water เราก็จะบวกเป็นบวก1 2ธาตุลมเราก็บวกเป็น2 3ธาตุดินเราก็บวกเป็น3 4ธาตุไฟเราก็บวกเป็น4ตามลำดับไปเรื่อยๆนะครับผม แต่ในที่นี้ผมจะบวกให้ได้ อันที่8ก่อน บวก8ให้มันติดแล้วค่อยบวกเรียงลงมานะครับผม โอเคไปบวกกันเลยโอเคเราก็มาอยู่ในห้องตีบวกกันแล้วนะครับผม เราจะทำการตีบวกเข้าไป ซึ่งให้ได้1บวก1ถึง8นะฮะ แต่จะบวกไปทีละ1ก่อน
บวก4บวก4แล้วนะครับผม ซึ่งเราจะเหลือไว้
บวกกันยาวๆเลยนะครับผม <laughs> โอเคตอนนี้เรามาถึงขั้นบวก5แล้วนะครับ ลองดูว่าจะติดไหม 60% ติดไหมติดไหม แตก ไม่เป็นไรครับยังเหลืออีกครับผม บวก5แตกไม่แตก ติดครับโอเคเปลี่ยน บวก5ติดไม่ติด ติดครับผมบวก5ติดแล้ว2ตัว บวก5ติดอีกไหมครับ แตกครับผม โอเคตัวต่อไปเลย บวก5แตกอีกแล้วโอ้โห โอ้โหไม่มีดวงเลยไม่มี 60% ในโลกนี้ครับ ติดครับผมติด5 1 2 3 4ตัวต่อไปครับ แจม แตกเอ้ยติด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  โอ้โหเหลือ1 2 3 4 5เหลือ5ตัว 40% 40% 40% ได้โปรดได้โปรด แตกครับ 40% ได้โปรดจงโปรดติดไม่ติด หมดแน่นอน ผมว่าได้แค่บวก5วันนี้ บวก6จงติด ติดแล้ว6ติดแล้วนะครับ โอเค บวก6จงติดบวก6จงติด จงติด สวย บวก6จงติด บวก6จงติด จงติด แตกสลาย ไปในพริบตา โอเคแต่บวกไว้ 40% บวก7บวก7บวก7จงติด บวก7จงติดแตกพอครับ ได้แค่บวก6ครับผม โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะปั้นตัวละครเพิ่มอีกนะครับผมโอเค โอเคครับตอนนี้ผมก็ตีได้แค่6ตัวนะครับผมก็คือมีบวก1บวก2บวก3และบวก4บวก5แล้วก็บวก6มี6ตัวนะครับผม คือสมมติผมเอาบวก2ใส่บวก2ก่อนนะครับ แล้วก็ทำการ เปลี่ยนเสื้อธาตุเปลี่ยนเสื้อให้เป็นเสื้อธาตุนะครับผม ทำได้วันละครั้ง อย่าลืมนะครับทำได้วันละครั้งแต่ ถ้าเราจะทำเกินกว่า1ครั้งต่อวันก็คือเราก็ต้องเสีย 200,000 นะครับ โอเคอันนี้ผมใส่บวก2บวก2ก็คือธาตุลมธาตุลมนะครับโอเคใส่ไป ถูกต้องนะครับ ทีนี้ก็จะได้ธาตุลม เห็นไหมครับธาตุลม ทีนี้ผมจะทำให้ดูเลย ผมใส่บวก3โอเคใส่บวก3อันนี้ผมใส่บวก3บวก3คือธาตุดิน ผมก็จะเปลี่ยนเป็นธาตุดิน ถูกต้องปึ๊บ4ธาตุไฟโอเคผมทำ ต่อไป5โอเค5ใส่เสื้อ5นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าผมเข้าใจผิดว่าทำได้แค่ครั้งเดียวต่อวัน1 2 3 4 5 5ธาตุโฮลี่นะครับ ถูกต้อง ไม่เสียตังค์ครับ โอเคเข้าใจแล้ว จะเสียตังค์ก็ต่อเมื่อเราเปลี่ยนธาตุของเสื้อนั้นนะครับผมโอเคเอาเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนธาตุให้ดูว่าเราจะเสียตังค์ไหมครับ ดูนะครับผม ตัวนี้เป็นธาตุเดิมเป็นธาตุ Holy นะครับ โอเค ตอนนี้มี 1.5 1.5 นะครับ มี 1,500,000 นะครับ ตัวนี้เป็นเลข1เลข1ก็จะเปลี่ยนเป็นธาตุน้ำนะครับ ถูกต้อง เห็นไหมครับทุกคน เสีย1เสีย200,000ครับ จาก 1.5 เหลือ 1.3 นะครับผม โอเค ก็ได้เป็นธาตุน้ำ 6 ยังไม่ทำนะครับ 6 ทำเพิ่ม 1 2 3 4 5 6 ธาตุ Shadow นะครับผม โอเค ใส่ไปถูกต้อง เรียบร้อยครับผม ทีนี้เราจะจำยังไง ผมจะจำโดยวิธีอย่างนี้ครับ เวลาผมเปลี่ยนเสื้อ ผมจะเอาขึ้นไปไว้บน shortcut นะครับ แล้วเราก็จะดูตรงนี้ว่าเราสวมใส่ ของอะไร นี่ครับธาตุ1 1เราก็จำเป็นน้ำ ตามลำดับเลยครับ น้ำ ลม ดิน ไฟ น้ำ ลม ดิน ไฟ แล้วก็ใส่ ตอนนี้ใส่น้ำ ไฟ 4 ไฟ 2 ลม 3 ดิน 5 Holy เนี่ย 6 6 Shadow เราก็จำกันอย่างนี้ ส่วนมากจะใช้แค่ 4 ตัวหลักๆ ก็พวกดินน้ำลมไฟแล้วก็ Shadow 5 ตัวครับ 5 ตัว ก็เราก็จะใช้ตามสถานการณ์นะครับผม เช่นดันหนอนก็จะมีหลายธาตุเลยนะครับ แรกๆอาจจะใช้ไม่คล่องนะครับผม แต่ถ้าเราใช้ไปนานๆ นานๆไป เราก็จะจำได้ว่า เอ้ย 1 คืออะไรนะ อ๋อ 1 คือน้ำ อ๋อ 6 คืออะไร 6 คือ Shadow 1 คืออะไรอย่างเงี้ย เราก็กดบนไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะจำได้นะครับ 4 4 ไฟ 2 ลม 3 ดิน 5 Holy เห็นไหม มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ สลับกันไปเรื่อยๆนะครับผม หรือไม่ก็เราออกมาก่อนครับ เอาออกมาก่อน เราจะเรียงกันอย่างนี้นะครับ เราก็เอาออกมาเรียงทีละตัวเลยครับ ตามลำดับเลข โอเค ตัวนี้น้ำ 1 2 2 คือลม 3 คือดิน 4 4 อยู่นี่ โอเค 4 ไฟ 5 Holy 5 Holy 6 Shadow ส่วนอีกสองธาตุคือเสื้อหมดแล้วครับ เดี๋ยวรอบหน้าผมจะมาตีเก็บไว้ ก็อาจจะเป็นแนวทางนะครับผมโอเค ทีนี้เรามาดูมันเริ่มตั้งแต่อันไหนก็คือ 1 เวลาเราเปลี่ยนแล้วก็1เห็นไหม1 2 3 มันจะเรียงอย่างนี้เลยครับผม 5 6 เนี่ย ถ้าเราอยากให้มันเรียงเราก็จะจำได้ครับว่าอะไรก่อนมาหลังก่อน เราก็จัดอย่างเอาอย่างนี้นะครับผม มันก็จะสะดวกในการสวมใส่ดีกว่าเรามาคลิกขวาอย่างนี้นะครับ เอ๊ะมันธาตุอะไรว่าอะไรอย่างนี้ มันจะทำให้เราเสียเวลาในการเปลี่ยนเสื้อเกราะและอาจจะเกิดการสูญเสียเปอร์ก็ได้นะครับผม เอาละครับ เป็นยังไงบ้างครับ ก็อาจจะเป็นข้อมูลให้ทุกท่าน ก็อาจจะเป็นแนวทางในการทำเสื้อเกราะ หรือเป็นวิธีการจำเสื้อธาตุต่างๆนะครับผม ก็อาจจะเป็นแนวทางที่ดีให้สำหรับทุกคนได้นะครับผม โอเคครับ ถ้าท่านผู้ชมฟังมาถึงณตอนนี้ ผมก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมจนจบจนถึงท้ายคลิปนี้ ผมก็ไม่ขออะไรมากครับ ก็ขอให้ท่านกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม โอเคครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ